ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า Happy New Year 2564 สวัสดีปีใหม่ปี 2564 ขออนุญาต สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน และขอสวัสดีเพื่อนๆท่านใหม่ที่เข้ามารับชมครั้งแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ อัปเดตคลิปคำทำนายลัคนาราศีเมษประจำเดือนมกราคม 2564 สำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม เป็นการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีหรือลัคนาเกิด เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีเมษ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปการทำนายติดตามอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีเมษในปี 2564 เริ่มต้นปีใหม่มีดาวที่ได้มาตรฐานหลายดวง ส่งเสริมในด้านดีต้อนรับต้นปี 2564 ดาวได้มาตรฐานดีส่งเสริมด้านการงานมีผลต่อความก้าวหน้าด้านการงาน ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีธนูภพสุภะ ชาวราศีเมษจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนด้านการงาน ชาวราศีเมษจะได้รับโอกาสการโปรโมทมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีเมษด้านการงานจะเจริญก้าวหน้า ดาวพุธจรเข้าร่วมดาวพฤหัสที่ราศีมังกร สำหรับคนที่ทำธุรกิจ คุณเป็นคนที่มีโชคในการเจรจาติดต่อธุรกิจ จะมีโอกาสสำเร็จ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคนที่ทำธุรกิจ ที่จะใช้ช่วงเวลานี้ในการทำธุรกิจให้เติบโตสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ดาวพฤหัสโคจรเข้าราศีมังกร ดาวพฤหัส ดาวบุญใหญ่ ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี เพราะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ส่งผลถึงด้านการงานชาวราศีเมษ จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุน ด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ด้านการงานท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษด้วย ด้านการเงิน ชาวราศีเมษด้านการเงิน อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี คนที่ทำธุรกิจสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ธุรกิจเติบโต ส่วนคนที่ทำงานประจำ สามารถหารายได้เสริมเพื่อสร้างรายได้พิเศษเพิ่มขึ้น มีดาวที่ได้มาตรฐาน ดาวศุกร์ ดาวกดุมภะส่งเสริมชาวราศีเมษ แต่ก็มีการใช้จ่ายเงินบ้างเล็กน้อย ด้านความรัก มีปัญหาด้านความรัก ดาวราหูโคจรเข้าราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งนิจ ส่งผลให้ ชาวราศีเมษคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้มีปัญหาด้านความรัก ความไม่เข้าใจกัน อาจมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย มีการขัดแย้งกันบ้าง ขอให้ชาวราศีเมษมีสติแล้วใจเย็นค่อยๆพูดจากัน ด้านสุขภาพสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ จะได้เจอคนที่มาถูกใจท่านเป็นพิเศษ ชาวราศีเมษคนโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจเป็นพิเศษ ช่วงนี้จึงมีการใช้จ่ายเงินเล็กน้อยเกี่ยวกับความรักแบบลุ่มหลง ด้านสุขภาพ ชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ที่ควรจะต้องระมัดระวัง การเดินทางไปไหนควรมีการระมัดระวังอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่รุนแรงนัก ด้านโชคลาภ วันที่ 15 มกราคม 2564 ดาวอาทิตย์ ย้ายจากราศีธนู เข้าราศีมังกร ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ถือว่าได้ตำแหน่งที่มาตรฐานดี ชาวราศีเมษ ถือว่าเป็นราศีที่ติดอันดับ การมีโชคลาภค่อนข้างดี ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปพยากรณ์อย่างต่อเนื่อง ขอบารมีพระรัตนตรัยช่วยปกป้องรักษาชาวลัคนาราศีเมษให้มีแต่ความสุข ความสมหวังทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก ด้านโชคลาภ ขอให้ชาวราศีเมษสมหวังในสิ่งที่ต้องการ